หนุ่มลาวบ่เชื่อก็ต้องเชื่อครับพี่น้องนะครับ ว่านี่คือการต่อแถวนะครับผม ของเมืองไทยนะครับ ต่อคิว เข้าคิวนะครับผม ไม่ใช่แค่การซื้อตั๋วนะครับ ซื้อบัตรโดยสารอะไรต่างๆ นานานะครับ แต่คือหลายๆ อย่างนะครับ การต่อแถวแบบนี้นะครับ เมืองไทยเพิ่นต่อแถวเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันครับพี่น้องนะครับ หนุ่มลาวว่ายืนตรงเคารพธงชาติพี่น้องนะครับ โอ้โห นะครับผมเนาะ อันนี้คืออยากให้ดูว่านี่คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผมเนาะ ในการต่อแถวซื้ออาหารพี่น้องนะครับ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ว่าสิ่งนี้คือเมืองไทยนะครับผม สิ่งนี้คือประเทศไทยนะครับ เพิ่นเฮ็ดได้อีหลีนะครับผม ต่อแถวซื้ออาหารนะครับ ไม่ใช่ยืนตรงเคารพธงชาติอย่างหนุ่มลาวนะครับ มาคอมเมนต์นะครับผม แบบนี้เคยเห็นแต่ฝั่งไทยครับพี่น้องนะครับ ที่เบิ่งครับพี่น้อง ขนาดซื้ออาหารนะครับ เพิ่นยังต่อแถวนะครับผม ยังเรียงคิวกันนะครับผม โอ้โห เห็นแล้วสุดยอดแล้วครับพี่น้องเอ้ย ความมีระเบียบวินัยนะครับผมเนาะ ของคนไทยนะครับ ขนาดซื้ออาหารพี่น้องนะครับ เพิ่นยังต่อคิวต่อแถวกันนะครับผม เห็นบ่ครับ นี่คือมารยาทนะครับผม มีแต่เมืองไทยนี่แหละครับผมเนาะ ที่รักษานะครับผม เรื่องของความเป็นระเบียบพี่น้องนะครับ ตามคิวนะครับผม ตามแถวนะครับ เบิ่งเอาเด้อนะครับผมเนาะ คนลาวที่บางครั้งนะครับบ่เชื่อนะครับ บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ยนะครับ บ่าวนุที่ นี่แหละครับผมเนาะ บ่าวนุถ่ายให้ดูแล้วนะครับพี่น้อง ว่าเมืองไทยนี่เพิ่นเฮ็ดแท้นะครับผม นะครับพี่น้องนะ ซื้ออาหารนะครับ ยังต่อแถวนะครับผม นี่คือระเบียบวินัยนะครับผม ของคนไทยนะครับพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผม ตลาดสดนะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับผม จุดทิ้งขยะนะครับผมเนาะ นี่คือระเบียบวินัยนะครับผม ที่ปลูกฝังกันมานะครับพี่น้อง แล้วก็ต่อแถวต่อ เห็นไหมครับผมพี่น้องเอ้ยนะครับ ต่อแถวต่อคิวนะครับผมเนาะ นี่คือการปลูกฝังนะครับผม เรื่องมารยาทนะครับพี่น้อง แต่ว่ามานำหลังนะครับผมเนาะ ก็ต้องรอคิวนะครับพี่น้อง ถ้ามาก่อนนะครับ ก็ได้ซื้อก่อนนะครับผมเนาะ อันนี้คือความจริงนะครับผม ที่ประเทศไทยเพิ่นรักษานะครับพี่น้อง รักษากันมานะครับ การต่อแถวต่อคิวเนาะ คือมารยาททางสังคมนะครับผม ที่ฝั่งไทยเขาปลูกฝังกันมาพี่น้องเห็นปะ สนามบินนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ ใกล้ๆ กับแถวเขตนี้เนาะ สนามบินดอนเมืองนะครับ นี่ครับผมพี่น้องเอ๋ย ขนาดซื้ออาหารนะครับผม ยังต่อแถวต่อคิวกันนะครับ นี่พี่น้องครับ อาหารจะอร่อยแค่ไหนนะครับพี่น้องเนาะ ถึงขั้นแบบเพิ่นต่อคิวต่อแถวกันขนาดนี้นะครับ คือน่าจะเป็นร้านดังนะครับผม พอเราเห็นแล้วรู้สึกว่า โอ้ สุดยอดนะครับผม คือไม่ใช่แต่การขึ้นรถเนาะ ไม่ใช่แค่การขึ้นรถ การต่อแถวซื้ออาหารพี่น้อง ฝั่งไทยเพิ่นปลูกฝังกันเบิดเลยครับ แจกของนะครับผม ต่างๆ นานาเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม การต่อแถวต่อคิวนะครับ ซื้ออาหาร อันนี้อยากให้ดูนะครับผมว่า นี่คือความจริงนะครับผม ที่ผมแบบมาประเทศไทยเนาะ ก็เห็นแบบความมีมารยาทนะครับผม ของประเทศไทยนะครับ การต่อแถวต่อคิว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับพี่น้องนะครับ ว่าเมืองไทยนี้เพิ่นมีระเบียบดีๆ นะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิใครที่คิดจะซื้อนะครับผม ก็ต้องรอนะครับผม เพราะว่าของอร่อยเนาะ ก็ต้องอดใจรอกันนิดนึงนะครับ ต่อแถวต่อคิวกันพี่น้องเอ๋ย ผู้ใดอยากได้นะครับ ก็ซื้อไปนะครับผม ใครที่มาก่อนนะครับพี่น้องก็ได้ก่อนเนาะ ใครมานำหลังก็ได้นำหลังครับ นี่คือประเทศไทยนะครับผมเนาะ การต่อแถวต่อคิวถือว่าเป็นมารยาททางสังคมอีกสิ่งหนึ่งนะครับผม ที่ปลูกฝังกันมานะครับพี่น้อง นี่แหละครับผมเนาะ แม่ค้าชาวขายนะครับพี่น้องนะ ต้องได้ต่อแถวนะครับ ลูกค้าเนาะ ที่มาซื้อก็ต้องได้รอนะครับพี่น้องนะครับ นี่เห็นบ่ครับผม หลายๆ คนนะครับ ต่อแถวนะครับ ขายดีขายปังพี่น้องนะครับ ร้านนี้เนาะ คือถึงขั้นเรียงแถวนะครับ นี่นะครับผม บรรยากาศเนาะพี่น้องเอ๋ย ซื้อของนะครับ ร้านหมูนะครับพี่น้อง ร้านหมูปิ้งนะครับ แซ่บหลายพี่น้อง คือหลายๆ ร้านพี่น้องนะครับเนาะ ที่อยู่ในจุดนี้นะครับผม แต่ร้านนี้คือเด่นกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าอาหารน่าจะอร่อยนะพี่น้องนะ ถึงขั้นแบบใครมาก็ต้องได้ต่อแถวนะครับ เรียงคิวต่อแถวกัน นี่พี่น้องเห็นบ่ มาแล้วนะครับ อยากลองชิมนะครับพี่น้อง ต้องไปต่อแถว ต่อแถวเรียงแถวเนาะ นี่แหละครับผมเนาะ หนุ่มลาวบ่เชื่อนะครับผม ก็ต้องเชื่อนะครับ ว่าคนไทยนี่มีมารยาทดีๆ นะครับ บ่แม่นเคารพธงนะครับผมพี่น้องเอ๋ยนะครับ บ่แม่นเคารพธงชาตินะครับ อันนี้คือมารยาทของคนไทยนะครับผม ที่เพิ่นปลูกฝังกันมานะครับพี่น้องนะ ปลูกฝังกันมาเรื่องมารยาทเนาะ การเข้าคิวนะครับ เพราะว่าสังคมนะครับผมพี่น้อง ความมีมารยาทเนาะของประเทศไทยนี่แบบเพิ่นปลูกฝังกันมาแต่น้อยๆ นะครับ ปลูกฝังกันมาแต่ยังน้อยนะครับพี่น้องนะครับ การที่ว่า นี่นะครับผม จะเฮ็ดไร่นะครับผมเนาะ หรือว่า ลูกหลานก็ต้องดูตัวอย่างพ่อแม่นะครับพี่น้อง ถ้าพ่อแม่เฮ็ดได้เนาะ พ่อแม่เฮ็ดได้นะครับ การต่อแถวต่อคิวนะครับ เกิดเป็นลูกเป็นหลานเขาก็นำไปปฏิบัติพี่น้องนะครับ นำไปปฏิบัติเรียนรู้นะครับผม นี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษประเทศไทยนะครับผม เพิ่นมีการปลูกฝังกันมาแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะ อันนี้แหละหนุ่มลาวบ่เชื่อนะครับผมว่านี่คือการต่อแถว นี่คือมารยาทนะครับ ที่ฝั่งไทยเขามีให้กันนะครับ หรือว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกันพี่น้องนะครับผม สมมุติว่าใครมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องไล่ก่อน ใครมาทีหลังก็ต้องไล่ทีหลังนะครับ บางทีนะครับผม ฝั่งบ้านของผมเองนะครับผมเนาะ อันนี้คือมารยาทมีไหมนะครับผม อาจจะมีเหมือนกันพี่น้องนะครับ แต่บางคนเขาไร้จิตสำนึกนะครับพี่น้อง เขาแบบว่าบ่ต่อแถวนะครับผม บ่ต่อคิวเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ดีนะครับ เห็นบ่ครับผม ช่วงหนึ่งเนาะ ที่ว่าอยู่หลวงพระบางพี่น้อง มีคนลัดคิวกันนะครับ ต่อแถวแล้วก็ไปลัดคิวกันนะครับ ซื้อบัตรปี้รถไฟลาวจีนนะครับพี่น้องเนาะ จนแบบเป็นข่าวโด่งดังเลยนะครับผม นี่แหละคือการไร้จิตสำนึกนะครับพี่น้อง แต่ว่าเมืองไทยนี่เพิ่นปลูกฝังกันมานะครับผม เห็นบ่ ต่อแถวต่อคิวนะครับ อันนี้แค่ซื้ออาหารเด้ครับพี่น้องนะครับ แค่เพิ่นซื้ออาหารเด้ครับผม อันนี้เนาะ หนุ่มลาวบ่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผม ว่าสิ่งนี้บ่แม่นการเคารพธงชาติพี่น้องนะครับ บ่แม่นการเคารพธงชาติเลยหนุ่มลาวนะครับผม นี่คือการต่อแถวต่อคิวนะครับ สิ่งที่เขาบ่เคยเห็นนะครับพี่น้องเนาะ เขาอาจสิแบบอยู่แต่ในถ้ำพี่น้อง อยู่ในโกนเนาะ อันนี้เห็นบ่ครับ มาแล้วก็เรียงแถวเรียงคิวกันนะครับผม เห็นบ่ครับพี่น้องเนาะ มีแต่คนรุ่นอายุใหญ่ๆ นะครับผม 40-50 ปีขึ้นไปนะครับผม นี่แหละคือความปลูกฝังกันมานะครับ ตั้งแต่เด็กๆ นะครับผม จนมาถึงนี่แหละครับผมเนาะ คือบรรพบุรุษมีการใส่ใจนะครับผม มีการปลูกฝังกันมานะครับ จึงแบบปฏิบัติกันมาแบบนี้นะครับผม พอเราเห็นแล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห โอเคนะ คือการต่อแถวต่อคิวนะครับผม คือเรื่องของมารยาทนะครับพี่น้อง คือการต่อแถวนี่คือจะเห็นทั่วไปนะครับพี่น้องเนาะ ที่ประเทศไทยนะ เขาปฏิบัติกันมานะ ไม่ใช่แค่ต่อแถวซื้อตั๋วนะครับ ต่อแถวซื้อตั๋วนะครับ ต่อแถวแบบซื้ออาหารนะครับผม นี่ครับ เห็นบ่ มาแล้วกะต่อแถวต่อคิวกันแล้วครับพี่น้องครับผม บรรยากาศเนาะ ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ห้างนะครับผม ห้างเซียร์รังสิตเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ลูกค้ามาหลายแฮงครับ มาหลายหลายพี่น้องเอ้ย ลูกค้าร้านเพิ่นเนาะ คือว่าเป็นร้านดังนะครับ เป็นร้านเด่นร้านดังที่หลายๆ คนนะครับ ติดใจนะครับพี่น้อง น่าจะแซ่บนะครับผม น่าจะอร่อยเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้องนะครับผมเนาะ บ่าวนุยืนดูนะครับ ตั้งนานนะครับผมเนาะ ยังแบบลูกค้าแต่ละคนเขาก็ปฏิบัติกันมาพี่น้องเห็นบ่ อยู่ข้างหลังนะครับผม ต่อแถวจนถึงคิวข้างหลังนะครับพี่น้องเห็นบ่ จนถึงคนเสื้อสีขาวเนาะ นะครับผม ผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ แบบว่าอาหารน่าจะแซ่บนะครับพี่น้องนะ จึงมามีคนมาเยอะมากนะครับ มาเข้าคิวเนาะ เผื่อจะซื้อนะครับผม หมูของคุณพี่ท่านนี้นะครับผม ที่เขาขายเนาะ เป็นหมูทอดนะครับพี่น้องนะครับ น่าจะอร่อยสมควรนะ ถึงคนเยอะขนาดนี้พี่น้องนะครับ นี่คือความจริงนะครับพี่น้อง บ่ได้จกตานะครับผม นี่คือความจริงที่หนุ่มลาวบ่เชื่อนะครับ ว่าการต่อแถวนี่เมืองไทยเพิ่นปฏิบัติกันมาแบบนี้นะครับ ปฏิบัติกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายพี่น้องเอ๋ยนะครับ จนมาฮอด เห็นบ่ครับผม แต่ละคนเนาะ คือมีแต่คนที่แบบอายุเยอะนะครับผม คน 50 ใบ 50 ก็มีนะครับ นี่แหละครับผม พี่น้องเอ๋ย เมืองไทยเนาะ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เพราะว่าคนหลายแฮงพี่น้อง คนมาต่อแถวเนาะ คือตลาดเล็กๆ นะครับพี่น้อง แต่ว่าคนต่อแถวแบบนี้ก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องนะครับ อาหารหรือว่าของกินที่เพิ่นเฮ็ดนี่ต้องแซ่บแน่นอนพี่น้องนะครับ หรือว่าก็เป็นฮ้านเก่านะครับพี่น้องนะ ฮ้านเก่า ฮ้านที่เพิ่นแบบขายมาโดนนะครับผม แม่ลูกค้าเพิ่นหลายเนาะ เคยซิมแล้วติดใจพี่น้องนะครับ แบบนี้นะครับผม บ่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ว่าการต่อแถวต่อคิวนี่เป็นเรื่องจริงครับพี่น้องเอ๋ย นี่แหละครับพี่น้องนะครับ เมืองไทยเนาะ คนไทยเขาแบบรักษาเรื่องของมารยาทกันขนาดนี้นะครับพี่น้องนะ อันนี้คืออยากให้ดูนะครับว่า ซื้ออาหารยังต่อคิวนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับผม แบบนี้นะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่แหละครับผมเนาะ อาหารนะครับพี่น้องนะครับ หมูนะครับผมเนาะ น่าจะขายมาแต่โดนนะครับพี่น้องนะครับ จึงแบบลูกค้าหลายนะครับพี่น้องเนาะ โหนะครับ คนเรียงต่อแถวต่อคิวกันสนั่นนะครับผมพี่น้องเอ๋ยนะครับ ร้านหมูนะครับ ของคุณพี่ท่านนี้นะครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง คนต่อแถวต่อคิวกันหลายแฮงครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ หมูก็มีหลายร้านนะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าร้านเอื้อยเพิ่นแบบพิเศษนิดจักหน่อยนะครับ เห็นบ่ หลากหลายกันเลยครับ นี่ครับผม ขีดละ 30 นะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ คนซื้อนะครับผมเยอะนะครับ นี่พี่น้องเอ๋ย นี่ก็มีนะครับ ร้านไก่ทอดนะครับ ร้านไก่ทอดก็มีนะครับผม แต่ว่าร้านเอื้อยเพิ่นน่าจะอร่อยนะครับ แซ่บเนาะพี่น้อง จึงว่าลูกค้าเต็มนะครับ นี่ครับผม น่าจะขีดละ 30 นะครับ สองอย่าง 35 สามอย่าง 50 อ๋อ มันสามารถรวมได้นะครับ ไก่ทอดนะพี่น้องนะ มีไก่ทอด มีหมูนะครับผม ซื้อร้านนี้ประจำไหมพี่ อร่อยใช่ไหมครับ
ผมมาซื้อครั้งแรก
อ๋อ เห็นเขาต่อแถวแบบ น่าจะร้านเก่าเนาะ
ไม่รู้
ครับผม ครับ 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 ครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวครับพี่น้องเอ้ย อาหารนะครับ หลากหลายกันเลยครับผม ดีครับ พี่คนนี้ก็ซื้อละครั้งแรกเนาะ เขาบอกว่าเพิ่งซื้อครั้งแรกนะครับ โอเคครับพี่น้องนะครับผม คลิปนี้เนาะ พามาเบิ่งนะครับผม ว่ามารยาทของคนไทยนะครับผม ไม่ใช่แค่เคารพธงชาติ ไม่ใช่แค่ซื้อตั๋วซื้อบัตรนะครับ หนุ่มลาวว่าคนยืนตรงเคารพธงชาตินะครับ อันนี้มันบ่แม่นพี่น้องครับ อันนี้มันคือการต่อแถวนะครับ เพื่อซื้ออาหารเด้อนะครับผมเนาะ หรือว่าต่อแถวแบบเพื่อเป็นเรื่องของการผูกมิตรนะครับ การเป็นมารยาทที่ดีนะครับพี่น้องนะครับผม หนุ่มลาวว่าบ่เชื่อพี่น้องนะครับ เป็นการยืนตรงเคารพธงชาตินะครับ พี่น้อง มันบ่แม่นนะครับ อันนี้คือการต่อแถวนะครับ ต่อคิวนะครับ เรื่องของมารยาทเมืองไทยเพิ่นนะครับ รักษากันมาตั้งนานนะครับผม โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผม พามาเบิ่งนะครับผม ตลาดเนาะ แล้วก็เห็นการต่อแถวเรื่องของมารยาทพี่น้องนะครับ บ่าวนุก็อยากนำเสนอนะครับ ให้คนที่ไม่เคยเห็นนะครับผม การต่อแถวต่อคิวแบบนี้เนาะครับผม บอกง่ายๆว่าอยากให้คนบ้านบ่าวนุได้เห็นพี่น้องนะครับ ว่าเขาต่อแถวกันดีๆนะครับ บ่แม่นว่ายืนตรงเคารพธงชาติเด้อครับผมเนาะพี่น้องครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สบายดี สวัสดีครับ